มันจะแข็งแกร่งกว่ากัน
เงียบๆ ก่อน เงียบๆ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านโรนัลโด้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะตามตาชินไป
ผมโรนัลโดจับเราทำไม
โอ้ย ตาชินหยุดพูด
โรนัลโดจับเรา
แล้วหนูพูดเอง โรนัลโด้จับเรามาทำไมก็ไม่รู้ดิค่ะ
จับเรามาทำไมก็ไม่รู้ เด็กวัย 10 ขวบ vs กับโรนัลโด ดูซิว่าใครจะชนะ ชินค่ะ ขอเอาใหม่ได้ไหม เมื่อกี้ผมไปกดอะไรก็ไม่รู้
เออ คือทำไมมันมีสี เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันโป๊ว่ะ เมื่อกี้มันโป๊ว่ะ เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้แบบ โห วิ่งขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่อยู่ไหนอะ พี่
เคยเล่นด่านนี้มาก่อนไหม
ภาพ โอ้โห ภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ
ก็ไปกดปุ่มก่อน
โอ้โห โอ้โห
มันจะแสบตานิดนึงเกมเนี้ย เพราะว่าเกมเนี้ยมันคือ
แสบตาบ้าอะไร ไม่เห็นแสบตาเลย อะไรอะ ยัง
มันต้องกดตรงไหนอะ
เดี๋ยวมัน ยังคง ยังคง
โอ้ย หน้าหวาน
ยังคงต่อย ดีก็
โรนัลโด ไอ้เหี้ย ไป ไปดิ เอา โอ้ย
คือตอนนี้พี่ชินกำลังนำหน้าผมไปอยู่แล้วครับ โอ้
เกือบรอดมาได้ แต่ผมลืมเปิดประตู และกวน
กวนโอ้ย
อ้าว ลืมเปิดประตูอ่ะ
คือบอกแล้ว เออ แล้วมีแต่ก็ตายอีกรอบเลย ขอหน่อยดิ แล้วเรื่องอ่ะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอเด็กอะไรมัน โอเค เดี๋ยวมันโลกดีเดียว โอ้ย
โรนัลโดมาดีครับ
โห
เสียงอ่วงเออ
ได้กดปุ่มยัง
กดปุ่มแล้ว
แล้วก็กดแล้วด้วย โอ้ ยิงยิงยิงเลย พี่คิดอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ในถังน้ำ
พี่จะอยู่ในโถส้วมไม่ใช่พี่อยู่ในห้องน้ำแต่พี่จะบอก
กดยังไงกดไม่เป็น โอ้โหอ๋อต้องมีหินนั้นมา
โอ๊ยไม่ใช่ตัวเองก็หยุดกดได้แล้วแล้วตัวเองก็หยุดเออแบบนี้ตามพี่เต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 เดี๋ยวให้พี่เตไปก่อน ใจดีเพราะว่าหนูเล่นเป็นอยู่แล้ว
จริงไหม
พี่ไม่เชื่อหนูเหรอ
เชื่อ เราไปเห็นคนนี้เป็น
มาตามนี่หนูเจอพี่เตแล้วนะจะลงไม้ลงมือสักหน่อย ในการเดี๋ยวตีให้หมดเกลี้ยงเลย จะทำให้คนอื่นตายจะทำให้
มาตอนไหนอะไม่ใช่มาทำไม
ทำอะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเค เอาเราทำแบบ
กระโดดเร็ว
มันไม่ได้ทำให้หน่อย
ๆมึงดูกู
เฮ้ยพูดคำหยาบ
ดูอะไรนะไม่ได้แล้ว
พูดไม่ได้อะเรา
เขาก็ยังไม่เป็นอีก
skip ไปเลยไหม
ฮะ
skip ไปเลยไหม
skip แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
skip ไปเลยแต่ยังก็ว้าว
มันจะเหมือนด่านตำรวจทุก
โหเมื่อกี้พี่เต็กเกือบล่วงอย่าพลาดเลยกินแหลกๆแล้วพวก อะไรหนูขนาดหนูเดินหน้าพี่เต็กอย่าไปเดี๋ยวนี้ผมได้เงิน35เงินเนี่ย35เหรียญเก็บเงินโหได้59ได้เงิน59ได้65เหรียญเดี๋ยวนี้พี่เจทำไม่ได้หรอกโอ้ยตัวเองตายอยู่ดี
แล้ว
รู้ถึงรู้ผ่านแล้วว่า
ยังไม่ผ่าน อ้าว ชามินมันทำไมมันเก่งจังน่ะ กดแล้ว กดแล้ว โอ๊ย ชามินเล่นตำรวจนั้นเราไม่เล่นนะ ชอบเล่นแบบนั้น ดิฉันไม่เล่นแน่
ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
เล่นตำรวจบ้าเลยไม่เล่น ต้องไม่มี เอ้ย ชามิน
หนูแค่เก็บ ไม่ หนูแค่เก็บเงินให้ตัวชินเฉย
ถ้าเราแพ้ เราจะไม่เล่นกับเธอด้วย เพราะเธอช้า
เออ ก็ได้ ก็ได้ เออ
ชามินก็
ชามินก็
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่น งั้นเราจะบอกทุกคนนะว่าในชินไม่ดี
เราไปเริ่มใหม่
เออ เดี๋ยว โอ้โห เราไปเริ่มใหม่ ช่วยแหลกๆ เด้อ เคี้ยวกระดูก
เล่นอะไรกันหมูเด้ง
พ่อจะแบตโทรศัพท์แล้วเหรอ เอ้า
เล่นอะไรเฮียว
เล่น เล่น เล่นหมูเด้ง ตายแล้ว
ทำไม่ได้เหรอ
แล้วรู้ไหม ลงก่อน ลงก่อน
ชามินเล่นตลกเล่นเลย
รู้ไหล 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 รู้ไหลเลย
ทำไม่ได้อ่ะ
ดู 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 พี่เตเล่นง่ายกว่าอันนี้ ช่วยพี่เตประมาท ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ทำไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่ได้
ขอแกล้งพี่เตเล่นไหมอ่ะ
ถ้าแกล้งนะเราจะไม่เล่นเลย
ขอรอบเดียว
แล้วเราก็จะ
ขอรอบเดียว
ออกด้วย
ขอรอบเดียว ก็ได้ ก็ได้ โอเค รอบเดียวแล้ว รอบเดียว รอบเดียว
ไม่ตลกนะ เล่นอะไรไม่ตลกเลยเธอนี่
ทำไมให้ผมวะ พี่เตทำพี่เตสู้ๆนะ โอเคไหมพี่เต พี่เตสู้ๆโอเคไหม พี่เตสู้ๆนะ พี่เตสู้ต่อ อย่าไปยอมแพ้
แล้วด่านนี้เราไม่ตกเลยนะ
เฮ้ย หนูก็ไม่ตกเหมือนกัน พี่เตเก่งมากเลย
เล่นเป็นโรนัลโด้ 10 ขวบกับเด็กวัย 10 ขวบเท่ากัน พี่ก็เก่งด้วยกันแหละ ไม่ลืมเถอะ มันโออยู่ไหน
นี่ แบบเนี้ยมันยากอยู่นะ อันนี้ผมได้เงิน 80 แต่อันเนี้ยไม่ใช่อะ ได้เงินแค่ 21 เอง อ้าว ทำไมหนูมาเริ่มตรงนี้ล่ะ เนี่ย ล้อเล่นนะ ใช่ไหม ทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ล้อเล่นนะ หนูอยู่นี่
เอาแล้ว
โอ้ยบ้า พี่เจหลบหนูก่อน ไม่เหยียบหน้าฉันดิ โอ้ จะพอเหรอ เฮ้ย อย่ามาเบียด พี่เจตกว่ะ เย้ หนูไปได้แล้ว
ไม่ช่วยหน่อย
ไม่ช่วย
ช่วยหน่อย
ไม่ช่วย
ทำไมอ่ะ
แต่แม่พี่เจเราฝึกด้วยตัวเองด้วยสิ
นี่เสร็จเพลง
มันเต้นไม่เป็น กระโดดพี่เต้ จะไว้กระโดด พี่เต้ แต่ไม่ได้ เดี๋ยวเขาบอกให้ตีพัดลมไปอ่ะ เขาบอกว่าต้องให้ตีพัดลม เอาพี่เต้ ไม่เชื่อหนูเหรอ ก็เขาหลอกพี่เต้ไง หาพี่เต้โดนหลอก ว้าย หนูได้ไปเริ่มใหม่ ทำไมพี่เจเล่นเก่งขึ้นนะ
เรามาเริ่มด่านตรงนี้ใหม่อะ
อ้าว
เพราะว่าเราตกใน มันอยู่ข้างล่าง
คือโห แต่ต้องตกในลาวาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พี่เจระวังด้วยแหละ มันมีอันนี้หลอกด้วยเราด้วย รู้ถึงแล้วนะ เพราะพี่เจแค่ดูตรงนี้เราก็รู้แล้ว ตอนนี้หนูถึงด่าน 16 แล้ว แล้วพี่เจล่ะ
ตอนนี้ถึงด่านเดิมอยู่เลย เชื่อผมเลย
เอา พี่เจอยู่ตรงนู้นแล้วเหรอ ยังไปไม่ถึงเลย ทำไมพี่เจเล่นเก่งจัง ก็เหมือนหนูนั่นแหละ
เอาก็ผิดด้าน
เอา พี่เจไปผิดด้านเหรอ
ก็ผิดด้านเลย
ได้
ก็ผิดด้าน
นี่ อยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
คือมาตั้งแต่มานานแล้วแหละ พี่เจไปได้แล้ว เฮ้ย ทำไมเสียงพร้อมกันเลย
เรารู้ว่าใครมีตามหลังเราอยู่
อันนี้คือด่านที่พี่เจตั้งให้หนูช่วยตลอด โอ้โห ด่านนี้ดูโคตรยากเลย พี่เจตายเหรอ
ไม่ได้ตาย
ก็รู้ ก็เมื่อกี้หนูเห็นแล้วว่าพี่เจตาย นี่คือด่านที่เราต้องกระโดดแล้วก็เข้าหลุมให้ได้
ได้แล้ว
จะไปด่านห้องครัว วิ่งแล้ว กระโดด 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 เดี๋ยวนี้ก่อน โหเลยเหรอ โอ้โห ไม่ใช่แหละ เอาเขามายิงเราอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม หยิบปืน เห็นไหม ไอ้นั่นมันมายิงเราอ่ะ เราทำไม่ได้ พี่เต้รีบวิ่งดิ เห็นไหม ไอ้นั่นมันมายิงเราเลยอ่ะ
ไม่ได้ของเรา
อะไร ไอ้ตัวคนนั้นมันมายิงเราอ่ะ พี่เห็นไหม ตัวนั้นมันมายิงเราอ่ะ เห็นไหม ตัวนั้นมันมายิงเรา เห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันมายิง งั้นเรารอให้มันออกไปก่อน รอให้มันออกไปก่อน พี่เต้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยิง รอให้มันออกไปก่อน นี่ยิงแบบนี้เลย อย่าบอกเลย เฮ้ย พี่จะตายพร้อมกันเลย ไป พี่เต้ไปต่อ ยิงคืนได้แล้ว พี่เต้
ก่อน
พี่เต้เห็นหนูไหม
เห็น เห็น เห็น
หนูตรงนี้ เก็บเงิน เพราะผมได้เงินตรงเนี้ย หนูไปก่อนนะ โอ้
อ้าว
เอา เออ เดี๋ยวหนูจะชิ้นใหม่
อ้าว โอ้โห ทำไม่หน่อยอะ
พี่เต้
เป็นอะไรเอง ท่านนวดด้วยเนี่ย
พี่เต้อยากกระโดดดิ
อ้าว โอ้ย โทรศัพท์เอ้ย อยาก แล้วนี่มันอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเธออยากเธอ
เงียบๆ เราจะลงยูทูบแล้วเว้ย เก็บเงินก่อน นี่เห็นไหม ได้แล้ว มา ไปต่อ อันนี้ยังไม่จบด่านนะ ต่อไปนี่คือด่านเลเซอร์ ต้องระวังด่านเลเซอร์ ด่านเลเซอร์ เดินไปตรงพัดลม เปิดประตู ได้ นี่กระโดดจัมปิ้ง เออ พี่เตรออยู่นิ่งๆ แบบนี้แหละ ไม่โดนง่ายๆ หรอก เนี่ย Tachin ขยับมา ขยับมา ขยับมาตรงนี้ ทุกคน ตอนนี้ผมขับมั่ว พี่เต้ช่วยหนูด้วย พี่ช่วยหนูด้วย
ตอนนี้ก็
ได้ได้ได้ เดี๋ยวช่วย
โอเค ได้แล้ว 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 เฮ้ย อย่ามาชนฉันดิ ถึงแล้ว
พี่เต้ออก พี่เต้ หนูออกไป หนูออกไปไม่ได้อะ
ได้แล้ว เดี๋ยวช่วย
พี่เต้ ไม่ พี่เต้สอนหนูก่อน ยังไง ออกไม่ได้อะ เอามันออกยังไงอะ พี่เต้ช่วยหนูก่อน ออกรถยังไงอะ เห็นไหม พี่เจช่วยหนูด้วย
อะไร ไม่ได้เนี่ย
ไม่รู้ พี่เจทำไงอะ ทำไมตอนนั้นพี่เจทำได้อะ
เอ้า เดี๋ยวเพิ่ง
ทุกคน ผมไปไม่ได้ อะไร ก็เกิดมาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย